ในเรื่องของการจับกุมยาเสพติดกันบ้างนะคะช่วงนี้หลายท่านหลายคนอาจจะเป็นกังวลกับโควิด สิบเก้า แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงทำงานเข้มงวดกันอยู่นะคะไปกันที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเจ้าหน้าที่ทหารพลานตำรวจภูธรนะคะก็ได้ร่วมกันค่ะคุณผู้ชมจับกุมนะคะชายวัยรุ่นพร้อมกับยาบ้าจำนวนสองร้อยแปดเม็ดรวมไปถึงฝิ่นดิบค่ะ เจ้าหน้าที่พลานที่ สามสิบหก ส่วนแยกอำเภออมก๋อยนะคะส่วนปฏิบัติการข่าวและปราบปรามยาเสพติดศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่อำเภออมก๋อยค่ะโครงการกำจัดพืชเสพติดสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปปสภาคห้าทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นชั่วคราวบริเวณบ้านห่างหลวงหมู่ที่หกตำบลอมก๋อยอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ภายหลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ก็ทำการตั้งจุดตรวจนะคะพบนายเอกค่ะนามสมมุติอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวอำเภออมก๋อยขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาเจ้าหน้าที่บอกให้หยุดแล้วก็ขอตรวจนะคะปรากฏว่ามีการซุกซ่อนยาบ้ารวม สองร้อยแปด เม็ดฝิ่นดิบอีก สาม ห่อค่ะน้ำหนักรวม สี่สิบ กรัมหลังจับกุมผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะคะว่ายาเสพติดทั้งหมดนั้นเป็นของตนเองชุดจับกุมจึงได้นำตัวผู้ต้องหาส่งเจ้าหน้าที่สภ.อมก๋อยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ